สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับโศภิตาไม้มงคลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้โศภิตาไม้มงคลจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับไม้ตระกูลหน้าวัวใบอีกหนึ่งตัวนะคะ สำหรับ เศรษฐีเงินหนานะคะ เขาจะมีทั้งแบบด่างและแบบเขียวนะคะ เศรษฐีเงินหนาเป็นไม้ที่มีความสวยงามมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ มีหลากหลายลักษณะ แต่สำหรับลักษณะที่โศภิตาจะพาท่านผู้ชมไปชม น้องเป็นเศรษฐีเงินหนาเขียวนะคะ สำหรับเศรษฐีเงินหนาเขียว น้องก็อยู่ในกลุ่มเดียวกับโชคเก้าชั้นค่ะ ลักษณะที่แตกต่างก็คือน้องจะมีใบที่หนานั่นเองค่ะท่านผู้ชม เศรษฐีเงินหนาเป็นไม้ตระกูลหน้าวัวใบอีกชนิดหนึ่งที่มีความสวยงาม มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีความพิเศษ ก้านใบแข็ง มีดอกเหมือนโชคเก้าชั้นเลยนะคะสำหรับเศรษฐีเงินหนา และสามารถนำไปผสมกับโชคเก้าชั้น เพื่อให้ได้ทรงใบที่แข็งหนาเหมือนเศรษฐีเงินหนาได้เลยค่ะ และนี่ก็คือเศรษฐีเงินหนาอีกหนึ่งชนิดนะคะ เป็นไม้ที่ทางสวนนำเข้ามาจากอินโดนีเซียเลยนะคะสำหรับเศรษฐีเงินหนา ต้นนี้ มีความต่างจากเศรษฐีเงินหนาที่เรามีอยู่ก็ต้องลักษณะใบที่บิดงอนะคะ แต่มีความผิวสวยงามมากค่ะ ปลายใบจะเป็นเว้าๆเหมือนรูปหัวใจเลยนะคะ ส่วนกาบก้านของเขาก็จะมีก้านที่สั้นมากเลยค่ะ เขาก็จะออกเรียงเวียนแบบนี้นะคะ สลับกันไปเรื่อยๆเลยค่ะ กาบก้านของเขาจะสั้นๆ มองแทบไม่เห็นเลยนะคะ ความโปร่งนะคะสำหรับเศรษฐีเงินหนา วัสดุปลูกของเศรษฐีเงินหนา เนื่องจากน้องเป็นไม้ที่มีรากอากาศลอยแบบนี้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ น้องจึงชอบความโปร่งนะคะ ทางสวนก็จะใช้เป็นมะพร้าวสับนะคะสำหรับปุ๋ยที่ใช้ก็เป็นออสมอโคสค่ะ ปุ๋ยละลายช้าสุดเสมอนะคะ ใส่ได้ทุก3 เดือนค่ะ สำหรับแสงที่เศรษฐีเงินหนาสามารถให้ใบที่สวยงามได้ ต้องเป็นที่โล่งและมีแสงส่องถึงเท่านั้นนะคะ หากน้องอยู่ในที่ร่มมากเกินไป ก้านน้องก็จะยืดยาวได้ รวมทั้งสีของใบก็จะไม่สวยค่ะ เพราะฉะนั้นการวางในที่ที่เหมาะสมก็เป็นหนึ่งปัจจัยที่ทำให้น้องมีสวดทรงที่สวยงามนะคะ ส่วนการขยายพันธุ์ของเศรษฐีเงินหนาสามารถทำได้ด้วยการผสมเกสรหรือว่ายกยอดได้ค่ะ หากท่านผู้ชมท่านไหนสนใจอยาก มีไม้มงคลประดับบ้านก็ลองมองหากันนะคะสำหรับเศรษฐีเงินหนา มีหลายแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบด่างแบบเขียว ก็ลองหามาปลูกกันนะคะ สำหรับคลิปนี้โศภิตาไม้มงคลก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปในครั้งหน้า คลิปนี้โศภิตาขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ